สบายดีพี่น้อง กิน ต้ม ปลานิลพี่น้องเห็ดส้ม ว้าตัวส้มมะขามส้มบักเล่นอืม <laughs> อิหยังก็แม่อันนี้
หมากน้ำ
หมักน้ำพี่น้อง
อืม
แล้วก็แจ่วจ้ำพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องยามมื้อแลงเนาะ เอฟ ซี หาเบิดทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวและต่างประเทศ มากินข้าวกับพี่ลาเด้อ ต้มปลานิลพี่น้อง นี่ก็
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นนึ่งหมากน้ำพี่น้องเอ้ย
กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อ
เด็กๆจังหน่อยหนาวแล้วพี่น้องนะ
อ่า เขาจังเลย เออเขาไปไหนบ่เขาเอาเขากันมากินก่อน
มาหมักข้าวใหม่ อันนี้
กินข้าวงามๆพี่น้องเอ้ย
ก็สินั่งบ่ได้วะ
เอาเดี๋ยวนั่งพักนี่ก็นั่งไม่ใช่เท่าเจ้านั่งนั่น มาตะพี่ เท่าเพิ่นมักนั่งทั้งนั้นลูก อืมตกกระเพาะห้อง เจาะว่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทำกันเด้อมาทุกคนทุกคนเด้อลูกหลานๆ
นี่ หนักหน่อย
แกงปลานิ่น
จำเป็นมันขาดน้ำเงินไหม
ไม่ได้ใส่สมมะขามเปียกบ่
ใส่มะขามหมาก
มะขามหมาก
อืม อืม
ปนปลาก่อนบ่นี่
อืมอุ่นแหละ
นะมาพี่ มาไป กินปนปลา ปนปลาดุกมือ มือที่มือเที่ยง เดินเขากันเด้อเพื่อนๆเฮ้ย น้องๆ <laughs> หมดทุกคนลูกๆหลานๆ เอฟซีจะหักแพงเมื่อทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ เขาแม่มอนเด้อ ต้มมังน้ำ ต้มมักผัก ไปมังน้ำมักผัก
เนาะ
หมากต้นอ่อนเด้
อืม มันก็จะคือกันนมหน่วยยาวแบบนี้เนาะแม่นบ่แม่ ลุงซื้อเอ้ย
หมากผัก พี่น้องกินข้าวและบ่เนาะกินข้าวแลงและบ่ กินกับหยังเด้ <laughs> มาเด้อลูกเอลูกแก้ว เป็นหน้าให้เขานะแม่เด้อ เป็นไหมเขาไง
จะได้มันจะได้ นี่
มันก็อุ่นคือกันแล้วบ่พอกินก็เลยมาอีก
แล้วแล้วบัดนี้แล้วแล้วบ่อุ่นบ่อื่นบ่ไปตะนั่นแล้วบัดนี้
แล้วก็อุ่นแล้ว
แดดพัดบ่ออกคันว่าเฮ็ดข้าวแห้งแบบเฮ็ดข้าว ทอดผัด
แล้วก็อุ่นกินอยู่หันนะลูกเอ้ยข้าวเสร็จนี่ได้เพื่อสิถึงเป็น อุ่นกินจนมันหมดนี่นะ แล้วก็กินข้าว สุดสงามบ่มีกินแป้งยังกินกินมันยังกิน
มันเนาะกินก้อยกินมัน
อืม ให้เขากินน่ะดีเลยละ คนปลาดุกก็แซ่บๆ คนตัวเดียว
พอดีค่ะเพิ่นน้ำฝนตกห้ามปลูกพริก ปลูกผักบุ้งอ่าบ่คืน
มัดมือเลยฝนดินมาเนี่ย
ถึกใจเพิ่น
ดินมัดมือเลยพี่น้องเอ้ย ที่โต๊ะเอือนคึมอยู่เนี่ย
อืม มันตกลำดึก
โทรศัพท์กับบริพรลงได้แต่พี่น้องเลย
บ่มีแนวสิเล่าสู่พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ย
จักสิลมเรื่องหยังเนาะพี่น้องบ่จักแนวสิลม แม่มอนก็บ่รู้แนวสิลม มื้อนี้นอนแอมเบิดมื้อว่าเป็นแบบ ปวดเปิดกระต้นกระโตมื้อนี้นะ
บรรยากาศเย็นแน่เนาะนอนแอมว่ะ สำหรับเพิ่น
ปวดต้นปวดตัวนอนแอมเลยมื้อนี้ ลุกมาก็อาบน้ำ
มื้อนี้วันที่อะไรล่ะแม่
ปาน ผลแซ่บ
บ่
สิบสี่ นี่เพิ่นว่าสิเปิดประเทศบ่พี่น้อง สิ้นเดือนนี่เปิดประเทศคือว่า หลายประเทศอยู่เปิดนะ เปิดชั่วคราว จากเดือนบ่สามเดือนสี่เดือนนี่
โอ้ก็ไล่เดือนเติบแล้วกันมาชั่วคราว
มันจะเปิดหมด เปิดสิบประเทศบ่คือว่า เปิดสิบประเทศ
ฝนทางพระลานก็ตกแห้งบ่แม่ ฝนตกคืน
ตกตัวที่พ้นพายุพายุเข้าตกตัวที่
เพิ่นเฮ็ดตอนเฮ็ดลี่อยู่บ่แหละ ปลาลงบ่
เฮ้ อืม ฝนตกตัวที่ เกี่ยวเขาฝนตกห้ามเหมือนมองตากเขา
อืมไปก็เสียหายเด้อคนทำเขา
เขาเกี่ยวแล้วมือก่อนนะเกี่ยวเขาแล้วพัดยังมาแรงมาผลทำ
กู้นำบ่ทัน ถ้าไปมีเงินช่องชั้นน่ะตารางกว้างแล้วเออเท เออมันสิแห้งเร็วนะทำปั่นแล้วนะ มันเป็นพ่ออยู่จากกลางนา
แบบนี้นะต้อง เก็บตูบกระต๊อบฉันพอไปตากเขา มัดมัดแล้วก็เสียบ ไปเลยข้างหนาวแข็งเนี่ย
ให้บ่ของเขาคิดได้คือตะกี้ใช่ไหม อืม ผัดว่าคิดแบบทันสมัยผัดว่า อืม เอาแล้วแล้วก็เนาะฉลาดไปคนระบบเนาะแม่บางคนยุคเก่าผัดฉลาดไปเรื่องเนาะ
มันมีมันตาก
คือเจ้าเห็นนั่นเออ ก็แม่นมันก็ลาว
อืม
เนาะ
ไม่ขาวสดสด
อืมง่าย
กากพึ่ง
คือจะว่าเฮ็ดคือน้ำไม้ทุงนี่หอยตะเลนตะเลนเนาะ
อืม แม่มันมักป่นปลาป่นปลาใส่น้ำมันสมแล้วสุดยอด
อืม ใครกินปลาได้ก็ดี
แซ่บ แกงมันได้แล้วค่ะ ปลาดุกของออมของขัวเรื่อง
อืมแซ่บ
เป็นออม
อ้อมเห็ดเขากินแหละมึงปักชีใส่น้ำแม่เนาะ
ออมของขัวเรื่อง ใส่น้ำมันส้ม มะแข้งมะเขือใส่
อืมของเขาเปิดตลาด คือกระป๋อง ชี น้ำ เอามันครบทุกอย่าง เลย ชวนครัวกิน ไม่ได้ไปชื่อ
มันแดดอะไรพอแล้วมดผ่ามดพ้นพอแล้วจังปลูกยังก็ได้ตอนนี้ปลูกยังไม่ได้ดอก
มาแล้ว อืมแดดออกพอแล้ว
ฝนยังลงอยู่ฝนมันที่เศร้าฝนเขาบอกจะมืด
ดี ดีแต่ว่าลกหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
มันที่เศร้าจะมืดฝนเขาบอก ยังกังเป็นถิด
อืม ที่ตกน้ำนี่ก็พี่น้องหนทาง ทางออกทางเขาหมู่บ้านเปื้อน ไปยากมายากเปื้อนรถ
อ่อนเลยปะจ๊ะ
เราต้องเวลาเนี่ยนะกินข้าวก็สามโมงปลายเนี่ยนะ
ต้มหวานก็แซ่บได้หมา
อืม แม่จะบ่เคยกินแม่
ต้มหวานกับกะทิ
เออ เราเคยให้กินบ่
เคยอ่ะคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์
โยเราแนวแปลกแท้
ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบาย